เช็คเครดิตบูโรผ่านแอปทางรัฐ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเช็คเครดิตบูโรของตัวเองเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถเช็คเครดิตบูโรของตัวเอง ผ่านแอปทางรัฐได้แล้วนะครับสำหรับวิธีการเช็คก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงเราลงทะเบียนแอปทางรัฐให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าแอปทางรัฐ แล้วก็กรอกรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้กดตรงที่การเงินประกัน เสร็จแล้วกดตรงที่เครดิตบูโรแล้วก็รอสักครู่นะครับ ระบบมันกำลังรันข้อมูลอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลเครดิตบูโรของเราเบื้องต้นนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการจะเช็คเครดิตบูโรของตัวเองนะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ